เขาว่าร้านมันแปลกๆเป็นนะหวาน โอ้โอ้
จานเขาแกล้งผมครับ ผมไม่ไหวแล้วนะ
โอเคทุกคน เข้าแถวเคารพธงโล้นค่ะ
มีความสุขดีผมจะอยู่กับลุงแล้วมันจะดูสนุก
ถ้าทุกคนไม่กดไลค์เนี่ย ไอ้ตู้จะอยู่ตลอดไป ไม่ถึงลุงตู้อะแม่แม่แกเนี่ยนะเดี๋ยวลุงจัดการมันเองนี่แน่นี่แน่ไม่ต้องอยู่
แตกต่างกันออกไปนะฮะและม็อบแต่ละตัวอาจจะมีเอฟเฟกต์บ้างนะฮะหรือว่าอาจจะไม่มีบ้างเลยนั่นเองนะฮะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่า
ที่ Minecraft ได้ซ่อนเอาไว้จากการค้นหาปกติของ Minecraft นั่นเองนะครับผม เราจะสามารถรับมัน
นี่อ่ะปกติเนี่ยถ้าดันเข้ามามันก็จะไม่รวมกันใช่ไหมแต่ถ้าเรามีพลังแห่ง border ครับผมเราสามารถรวมกันได้ฮะสามสองหนึ่งชึบเอาใหม่เอาใหม่
เอาไปเอาไปเอาไปเอาพี่แก้วไป
สล็อตหายไปตัวนึงไอตัวนี้กินเพื่อนแน่เลยเนี่ย ในวันนี้ครับผมได้ทำการตกปลานะครับเพื่อที่จะตามหาอานม้านะครับเพราะว่า
Stick นะครับผมแล้วก็ Nether Star นะครับ Nether Star รวมกันนะครับผมแล้วก็มารวมกันนะฮะอย่างนี้ครับทำเป็นอย่างเงี้ยจะได้เป็น super ultimate super
ก็นะครับ ถ้าผมขาดหายประการใดเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับยูทูบเบอร์หลาย ๆ คนเนาะคือผมก็หยิบมาไม่หมดเนาะคลิปมันสั้นไม่เป็นไรนะครับ อืมขออภัยด้วยเนาะบ๊ายบาย